กับทิวยอดครับวันนี้จะมาแกะเหรียญนะครับ รุ่นรวยรวมนาคานะครับปลุกเสกเมื่อวันเสาร์ที่ห้าเดือนเมษายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับณลานพญาศรีสัตตนาคราชนะครับ โดยมีนะครับเจ้าคุณธงชัยนะครับหลวงปู่พระมหาศิลานะครับ แล้วก็หลวงปู่เวิร์นนะครับหลวงปู่คำไลปริสุทโธนะครับ พระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยพระอาจารย์ต้อมพระพัสโลนะครับร่วมพุทธาภิเษกนะครับณลานพญานาคนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับมีมาทั้งหมดนะครับสามรายการนะครับ คือมีรายการที่สี่นะครับ รายการที่ห้านะครับ และก็นี่นะครับเนื้อนวะรายการที่สามนะครับ สร้างเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า องค์เท่านั้นนะครับนี่ครับเดี๋ยวจะเริ่มแกะเลยนะครับเริ่มจากเหรียญนวะก่อนนะครับนะครับเหรียญนวะครับนี่ครับเหรียญนวะรุ่นรวยรวมราคานะครับนี่ครับนี่สวยงามครับเหรียญนวะครับนี่ครับดูหมายเลขโค้ดครับโอ้โหหมายเลขโค้ดเรียงเลยนะครับสองสามสี่ครับสุดยอดครับเหรียญเนื้อนวะนะครับเลขโค้ดสองสามสี่ครับสวยๆครับเป็นเหรียญที่พิธีนะครับพิธีใหญ่มากนะครับมีเกจิอาจารย์นะครับแห่งภาคอีสานครบนะครับเลขโค้ดสองสามสี่ครับเนื้อนวะนี่ครับนี่ครับลักษณะเหรียญนะครับเป็นองค์พญาศรีสัตตนาคราชนะครับอยู่ตรงกลางนะครับครับเหรียญเนื้อนวะนะครับต่อไปเป็นรายการที่สี่นะครับรายการที่สี่เป็นเนื้อทองฟ้าบาทไกลทองนะครับทองฟ้าบาทไกลทองเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยครับโอ้นี่ครับแผ่นทองคำครับสวยงามมากครับสร้างเพียง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับนี่ดูหมายเลขโค้ดครับห้าหนึ่งเจ็ดนะครับเลขห้าหนึ่งเจ็ดนะครับเลขโค้ดนี่ครับสวยงามครับห้าหนึ่งเจ็ดนะครับและอีกเหรียญครับนี่เป็นเหรียญ <coughs> แจกทานครับเหรียญแจกทานนะครับรุ่นรวยรวมราคานะครับเหรียญแจกทานสร้าง สามพันห้าร้อย เหรียญนะครับสร้างไม่เยอะครับแจกทานสำหรับผู้ร่วมพิธีนะครับนี่นะครับแจกทานสำหรับผู้ร่วมพิธีนี่ครับดูหมายเลขโค้ดครับโอ้โหได้เลขสองหลักครับเลขสิบเอ็ดครับสุดยอดมากเลยครับเหรียญนี้เลขหนึ่งหนึ่งนะครับสร้าง สามพันห้าร้อย เหรียญเลขโค้ดสิบเอ็ดครับสวยงามครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับเช่าบูชานะครับก็ทักไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ไลน์ ไอ ดี ทิวพยอดเก้าเก้าเก้านะครับเดี๋ยวจะปักลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับนี่ครับเนื้อนวะนะครับนี่